สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ทั้งประเทศไทยนะครับ และพี่น้องประเทศลาว แล้วก็ ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็พี่น้องทั่วโลกนะครับ ที่กำลังติดตามโดยเฉพาะเรื่องกระแสน้องคำหล่านะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ที่เราได้มาพูดคุยตรงนี้ต่อนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้เข้าไปฟังน้องได้แถลงข่าวเนาะจากน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อสายฝนนะครับ ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องการมอบหมาย หรือแต่งตั้งทนายความนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ดำเนินการแทนนะครับ ในกรณีของคำหล่า ถ้าถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ หรือถูกให้ร้ายนะครับ โดยผ่านสื่อต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมตัวน้องนะครับ ที่ถือว่าก็ต้องยกย่องนะครับ ที่น้องใช้คำว่าเอ่อขอโทษขึ้นก่อน แล้วก็อยากให้คนที่น้องเคยกล่าวถึงเนี่ยนะครับ ให้ไม่ติดใจอะไรกันนะครับ แต่จริงๆแล้วน้องก็ไม่ได้ทำอะไรนะให้กับใครเสียหายนะครับ เคยเป็นคนที่มีมารยาทมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อันนี้คือคือเขาเรียกว่าผู้น้อยก็ต้องต้องขอโทษนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ไปลบหลู่หรือกล่าวร้ายใครนะครับ ซึ่งเราก็ต้องยกย่องนะครับ คนที่ยอมที่จะขอโทษคนอื่น แม้ว่าเราไม่ได้ทำความผิดนะนะครับ อย่างกรณีเรื่องที่คำหล่ามอบหมายทนายความถือว่าน้องเขาทำถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าขอบเขตคดีมันอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ คนที่กระทำผิดบางคนอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ การที่จะข้ามประเทศมามาทำคดีนี่บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลานะครับ มีขั้นตอนหลายขั้นตอน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เสียหายนะครับ แล้วมอบหมายให้ผู้แทนที่อยู่ในประเทศไทยดำเนินการ ก็ก็ดำเนินการได้ถือว่าถือว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็การที่ให้อภัยแล้วก็ ยกโทษให้คนอื่น มันก็ควรที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญนะครับว่าเป็นคนที่ที่มีจิตใจดีงามนะครับ ไม่ถือโทษโกรธคนที่เคยมุ่งทำร้ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนว่าเราเราจะไม่เอาผิดนะ ถ้าหากยังยังคิดว่าตัวเองแน่มากนะครับ เอาผิดไม่ได้ดำเนินการต่อนะครับผมว่าก็ควรดำเนินการนะครับ น้องก็ควรดำเนินการ ซึ่งคดีแบบนี้มันมันชัดแจ้งอยู่แล้ว มันผ่านสื่อ มันมีพยานประจักษ์มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ทั้งในรูปแบบการโฆษณาการสื่อออกไป แค่เราเก็บข้อมูลหลักฐานแล้วมันก็ผิดกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ซึ่งมันมีกฎหมายประเทศไทยอยู่อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับ ก็ก็ปรับหนักนะปรับหนักอยู่นะครับ ก็ถ้าผมคิดว่าถ้าถ้ายังมีการท้าทายนะน้องคำหลาไม่ต้องไปตอบโต้ถูกแล้วน้องพูดถูกนะไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือใช้เรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะครับ มันเป็นที่พึ่งที่ที่สำคัญนะครับเพราะกฎหมายมีก็ต้องมีไว้ใช้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือหยุดคนที่ที่คิดไม่ดีต่อสังคมด้วย หรือหยุดคนที่คิดไม่ดีต่อคนอื่นนะครับ ถ้าเราเฉยมากเกินไป เขาก็รู้สึกว่าเขาเขาอยู่เหนือกฎหมาย คนเหล่านี้เขาก็คิดว่าเขาอยู่เหนือกฎหมาย ไม่มีทำไม่มีใครทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างผมมาพูดใน YouTube ทุกนะครับ ก็มีบางคนเข้ามาคอมเมนต์นะก็ก็ก็ว่าเราบ้างนะครับเออก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า พวกคนเหล่านี้จิตใจทำด้วยอะไรนะครับ ใช้อะไรเป็นหัวใจนะครับ ไม่ไม่อยากพูดว่าเอาหัวใจอะไรนะหมาหมามาใช้ไม่ไม่อยากจะพูดไม่สุภาพนะครับไม่ขอโทษแต่แต่แต่ก็อยากใจก็อยากจะพูดอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วไม่ไม่อยากจะใช้คำว่าใจหมานะหมามันรู้จักแยกแยะผู้ให้ให้ผู้ที่ดีต่อมัน มันก็ยังรักยังปกป้องนะครับ แต่บางทีคนมันมันจิตใจที่มันต่ำกว่าสัตว์บางประเภทอีกนะครับ ถ้า ถ้าเปรียบมนุษย์อสุรกายนะครับเรียกว่าเป็นพวกเปรตเปรตมาเกิด หาส่วนบุญไม่เจอ นะครับพวกนี้ตายไปแล้วก็ ต่อให้ทำบุญก็ไม่ได้รับบุญ เพราะว่า ทำแต่กรรมชั่ว อยู่บนโลกนี้ทำแต่กรรมชั่ว นะครับ ถึงไปทำบุญนะครับแต่จิตใจเขาไม่ได้ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะครับ ก็เห็นนะบางคน ที่ด่าเขาทุกวันทุกวันก็ ไปทำบุญ คิดว่าบุญเนี่ยมันช่วยได้มันช่วยไม่ได้ครับ บุญกับกรรมมันแยกกัน บางทีกรรมมันแรงกว่าบุญ เพราะคุณไปวัดคุณไม่ได้ศรัทธา คุณหวังผลบางอย่างคุณมีความโลภ ในบุญก็มีนะครับมีความโลภในบุญ คิดว่าทำบุญแล้วบุญจะช่วย นะครับ แต่มันช่วยไม่ได้ครับบุญช่วยไม่ได้เพราะกรรมมันมันติดตัวอยู่ กรรมมันแรง นะครับ นั่นคือ ที่น้องคำหล่ามาพูดวันนี้นะครับก็ ก็ถือว่าชัดเจนเนาะต่อไป ก็ลองดูนะครับว่าคนที่กล่าวให้ร้ายน้องนะครับจะหยุดไหม แล้วก็ถ้าไม่หยุดกระบวนทางกฎหมาย ที่จะจัดการคนเหล่านี้นะครับมันจะเดินต่อยังไงนะครับ ถ้าข้อเท็จจริงนะครับว่าได้มีการจ้างจ้างทนายความหรือที่ปรึกษานะครับ ก็ ก็น่าจะ มีผลนะครับสำหรับคนที่ที่กล่าวหาน้องนะครับเพราะว่า เท่าที่เราดูมาที่ผ่านมาดูที่ผ่านมาก็อย่างค่อนข้างรุนแรงมาก ผมใช้คำว่ารุนแรงมาก ถ้าเป็นผมไม่ให้อภัยนะ แบบไม่ให้อภัย นะครับ บางครั้งไม่อยากใช้กฎหมายนะคำพูดคนเหล่านี้ เพราะว่าบางทีกฎหมายไม่สะใจ ปรับสอง แสน จำคุก รู้สึกว่าจะสามปีนะ แต่จริงๆแล้วมันหลายกระทงเนาะมันถ้าถ้าจะไล่จริงๆเนี่ย คนกลุ่มนี้นะครับนอกจากผิดกฎหมายเรื่องละเมิดเรื่องใช้สื่อโซเชียลด่าคนอื่น ถ้าไปดูดีๆนะครับมันเป็นการทำร้ายจิตใจนะครับ มันมีกฎหมายหลายตัวนะครับอย่างที่ผมพูด หนึ่งถ้าเป็นสตรี นะครับมันก็จะมี ก็ไปต่อยกฎหมายอีกอันหนึ่งเรื่องการไป ให้ร้ายกล่าวโทษสตรีอย่างเงี้ยนะครับการใช้สื่อโซเชียลไป กล่าวหาว่าร้ายคนอื่น นะครับต่อที่สาธารณะมันก็ผิดกฎหมายอีกข้อกระทงนึง ใกล้ดีๆไม่ไม่ไม่ธรรมดานะคนกลุ่มนี้ น่าจะหลายหลายกระทงนะครับถ้าไล่กันแบบดีๆนะครับ ถ้าเกิดทำให้บุคคลนั้นต้อง ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงทางสังคม แล้วก็ ทำให้กลายเป็นคนมีปัญหา มันก็ต้องไปดูความละเอียดอ่อนทางกฎหมาย ว่าเราจะมุมมอง เราจะมีมุมกี่มุมนะครับเพราะกฎหมายมันพลิกได้มองหลายได้หลายมุมนะ มันไม่ได้ทำแค่ แค่ ไปกล่าวร้ายผ่านสื่อนะครับ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือกล่าวหาคนอื่นนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่า เอ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ที่ตามน้องคำหล่า นะครับ เราก็มาช่วยกัน ดูนะครับ ช่วยกันติดตาม แล้วก็ช่วยให้กำลังใจน้องเขานะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ต้องมาสู้กับ คนหลายคนเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะผ่านสื่อ ไอ้คนที่ออกมาพูดนะครับ เท่าที่ดูก็จะมี สื่อที่เป็นผู้หญิง นะครับ ที่เอาชอบเอาน้ำทะเลมาโชว์นะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เสียงไม่ค่อยชัดหรอก อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็อีกผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่มี คนที่อยู่สปป.ลาวด้วยนะครับ เขาจะชอบออกมาพูดด้วยกันนะครับ ก็มีสื่อเป็นผู้ชายฝั่งเรา แล้วก็คนที่เข้าไปเชียร์ด้วยนะ เยอะนะครับ ผมว่าหลายหลักเป็นหลักพันเลยที่เขา ที่ที่ไม่เปิดเผยที่ ไปคอมเมนต์กันเสียหายนะครับ แต่มันก็มีตัวหลักนะ ตัวแม่ ตัวแรง ตัวแม่เหล็กที่ดึงคนอื่นเข้าไปฟัง อันนี้ก็ ก็เห็นอยู่นะครับ ดังนั้นคือ สิ่งที่น้องมาพูดวันนี้ก็ก็ชัดเจนเนาะ แล้วก็อยากให้ ทำต่อนะครับ เพื่อปกป้องสิทธิตัวเองนะครับ ไม่ควรที่จะให้ใครมา มากล่าวโทษเราโดยที่เราไม่ได้กระทำความผิดใดๆนะครับ ก็ก็อยากจะ มาเสริมข้อมูลนะครับ กับสิ่งที่น้องได้ได้ใช้คำว่าแถลงข่าววันนี้นะครับ แล้วก็พวกเราก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ เป็นมีข้อมูลส่งให้กับทีมทนายเขานะครับ ก็จะได้ดำเนินการ ทางกฎหมายไปนะครับ แล้วก็เพลงที่น้องเขากำลังจะออกแล้วก็ช่วยกันเชียร์นะ ช่วยกันดันนะครับ ให้มียอดไลค์ยอดวิวเยอะๆนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือศักดิ์ศรีของ เอฟ ซี นะทุกคน เพราะว่าเรามุ่งมั่นที่จะ ให้น้องมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เราก็ต้องช่วยกัน ปั่นสักวันละ ยี่สิบรอบนะครับ กินข้าวไปปั่นไป ปิดเสียงไปก็ได้ ถ้าที่ทำงานก็ปิดเสียงปั่นไป นะครับ ถ้าถ้าเปิดเสียงเดี๋ยวเก่งเดี๋ยวพวกพวกด่านะครับ ปิดเสียงก็เขาไม่ด่าเราก็ดูแต่รูปเอาก็ได้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็มาเหมือนเดิมครับให้กำลังใจกันสู้ต่อไปนะครับ คนทำดีย่อมได้ดีนะครับทำชั่วก็ต้องได้รับผลกรรมไป คนทำดีเทวดาคุ้มครองนะครับ คนทำดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ทำดี ประสบแต่ชัยชนะ ทุกๆด้าน ก้าวพ้นอุปสรรคนะครับ มีโชคมีชัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่มีไม่จนไม่เจ็บไม่มีหนี้มีสินนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ